สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง PWTChannel กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะ เข้าซีซั่นใหม่ละ ไม่ได้เล่นนานเนาะ ข้ามนั้นนี่ไปเลยโอ้ยเทมหมดอายุนะฮะ ไม่เป็นไรเนาะอะไร ผมแรงเท่าไหร่ละ Battle Royale แรง เออตอนนี้ผมแรงโปรสองนะครับผม โอ้ ก็ถือว่าสูงอยู่นะ โอเคนะครับวันนี้จะมาเล่น โหมดซอมบี้กันนะ แต่เราจะไปเล่นซอมบี้คลาสสิกกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเปิดประเดิมของโหมดซอมบี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลสิบแปดแล้วนะฮะเนี่ย เอา เอา กดอยู่ดีๆมันก็ได้ปืนใหม่ โอ้ เอาปืน เอามีด เออ เออ เอ เค สี่เจ็ด เอามาให้หมดอะ <laughs> โอ้โห อะไรของ ข้ามได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล ของมันจะเยอะไปแล้ว เดี๋ยว โอเค นี่ครับ ไม่ได้เก็บของงานเลย เอาล่ะ วันนี้เริ่มกันเลยนะครับ ไม่ต้องพูด พร่ำทำเพลงอะไรเนาะ ต่อไปโอ้ รอบที่สองแล้วตอนนี้ เราต้องใช้ปืนนะพี่เล่นคือเราต้อง เนี่ยเราต้อง ใช้ปืนพกยิงซอมบี้ พวกนี้นะครับ
Unsurprisingly, there are many places in this research institute to explore.
ก็คือ เดี๋ยวผมดูนะ
Use caution when entering the area, and bring me back all the delicious intel you can find.
ก็ คือ แอบ ไหนวะซอมบี้
This elevator is broken, but no matter. They function on very basic principles.
เราต้องใช้ ปืนใน การยิงตัวซอมบี้นะครับ
Find some components and we can restore it easily.
ซึ่ง ตอนนี้ผมยังหาซอมบี้ไม่เจอนะ ตอนนี้ผมไปหาซอมบี้กัน ซอมบี้อยู่ไหนอะ นี่ไงครับ คือเราต้องใช้ปืนพกเนี่ยในการยิงซอมบี้ และเรา ก็จะได้ point มานะครับ ซึ่ง point เนี่ยเราจะเอาไปแลก ปืนมานะครับ จะแลกจากไอ้ตู้สีเขียวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแลกจากไอ้ตรงนี้ก็ได้ นะครับ เอ่อ เนี่ยโอ้ โอ้ ซอมบี้มันอยู่ไหนกันอะ น่าอยู่ข้างบน นะครับ ต้องรีบ พังประตูเหรอ ซอมบี้ เอาซอมบี้ นี่ max ammo โอ้ย มันทุบมา เพื่อนออกเกมไงวะ ปืนที่ผมมีอยู่ของปืนอะไรอ๋อมาจากไหนอะอ๋อ ตรงนี้ แม่ทุบระยะไกลได้ เอาไม่บอกเลย อาร์ ยู เอส เจ็ด เก้า ยู ผมเก็บปืนไม่ใช่ เก็บ point ไปซื้อลูกซองดีกว่า อ่า ผมเห็นมีลูกซองโคตรเด็ดเลย
The electronic components of the device are damaged.
โอ้
Keep your eyes peeled for
อย่ายิงมันตายแล้ว ปืนนี้อะไร เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะ
Changing mag, cover me.
เออ นี่เอ้ยกัดเพื่อนเหรอ กัดเพื่อนร่วมทีมเหรอ
Changing mag.
อันนั้นเฮ้ย max ammo max ammo เยี่ยมเออเอาเอาอะไรวะ อันนี้ใช้เรียกว่าโทเค็นอยู่ดีๆก็ตาย What the hell bro เออโอเค
Why not give it a whirl?
ตอนนี้ point เรามี สี่พันห้าสิบห้า
The progress
แล้วเราจะซื้อ
Science. The advanced team deployed this device to provide you with all the deadly little knickknacks your sick, twisted heart could desire.
ซื้อปืน บี วาย สิบห้า นะครับ อ่ากระสุนเต็มยังวะอ่ากระสุนยังไม่เต็มนะเมื่อกี้ อ่า ตอนนี้เรามีลูกซอง บี วาย สิบห้า แล้วนะครับผม เหมือนลูกซองมันจะยิงแรงมากนะตอนเราอยู่ระยะไกลอะใกล้เนาะนี่ บี วาย สิบห้า แบบแต่งมาแล้ว <laughs> ปืนแต่งเนี่ยเนี่ยติดเลเซอร์มา <laughs> อ่าโอ้เปิดประตูแล้ว เยี่ยมมากเลยเพื่อน โอ้โห point ผมเหลือห้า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 อันนี้แหละ เอช ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าตำแหน่งเป้าหมาย เปิดประตูใช้หนึ่งพัน point หนึ่งอะไรฮะโอ้ย ลืมปิด Do Not Disturb ลืมเปิดเออ เปิดโฟกัสเกมมิ่งอ้าวซอมบี้มาแล้ว โอ้หมาหมาโอ้แรงโคตรเลยอะไอ้ลูกซองเนี่ย ลูกซองโคตรแรง แต่ข้อเสียคือ reload โคตรนานนะฮะ ปังสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบ ยิง ยิง ถ้าเน้นเร็วต้องใช้ปืนพกฮะ แต่ที่คนนี้ใช้น่าจะเป็น เอส เอ็ม จี นี่เน่ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอีก เดี๋ยวมันจะลูกซองอะไรไหม เหลือหกตัว
These drinks can amplify your abilities.
อยู่ไหน ผมต้องกลับไปเปลี่ยนปืนแล้ว ปืนนี้มันยิงแบบ ปังตึงอะไรเนี่ย เออ อะไรวะ เอช ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าอันหนึ่ง ผมหาไม่เจอละ ต้องรีบกลับ กลับไปที่นู่น อยู่ดีก็ได้แม็กแอมโมใช่ หลงทางว่ะ อันนั้นอ้าชนะชนะ โอ้ซอมบี้ไม่ต้องสิบกว่าตัว เยี่ยม หวังว่าเราคงยิงโดนเพื่อนกันเองไม่ได้นะ เยี่ยม Max Ammo สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ยหลังหลังหลัง เดี๋ยวเหอะ ถ้าไม่สังเกตก็ สองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เยี่ยม ไม่ต้องเปลี่ยนปืนดีกว่า
Yes, yes, nine!
จริงๆว่าดีแหละ
Still missing
เอ็ม สี่ แล้วกัน
Don't just stand there, go
เอ้ย
Such strange flora.
ขออภัยในคำหยาบฮะ
Collect some seeds for analysis, will you? Alas, horticulture is as close to culture as you're likely to get.
ผมนึกว่าซอมบี้ยังไม่หมด โอ้ติดสโคปด้วยเยี่ยมเลย แต่ไม่ไม่เปิดสโคปตอน ตอนกดยิง <laughs> อันนี้อะไรอะ กล่องกระสุน ต้องไปเก็บตัวอย่างเลยอีกโอ้ ลำบากกังวลทำไมมันต้องให้เราหาด้วย อืม หนึ่งเป้าหมายเออ หนึ่งพัน เอาใครจะสละ สละคะแนนเสียสละคะแนน สืบสวนพืชปริศนา อะไรอันนี้คืออะไร Double tap ขอยังไม่พอ ไอ้ โหต้านทานด้วย นี่ไม่ยังรู้เนี่ย นึกนึกว่าต้านทานนึกว่าแค่บอสที่ต้านทานได้ คุบชีวิตเออชุบ เฮ้ยไม่ชุบละเออ ยิงให้อยู่โอเค โอ้ย เจอ เจอ เอ็ม สี่ หน่อยมา คาบูม เจอ เอ็ม สี่ หน่อยมาฮะเจอ เอ็ม สี่ หน่อย ได้ข่าวว่าแถวนี้มีกระสุน
Coins can be powerful, but the results are random. Why don't you see what happens?
อืม ไม่เข้ารั้วไฟฟ้ากันเหรอแจ๊ เอ้า อ๋อ ผมไปโดนไอ้รั้วเลเซอร์ แน่ๆ ผมไปโดนรั้วเลเซอร์ผมเลยตาย นะฮะโอ้ วันนี้วันนี้ เออชุบชุบ ชุบไม่ได้
Changing mag, cover me.
เปลี่ยน โอ้ย เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ก็ว่าทำไมเลือดมันลดรัวๆเลย เลือดผมเนี่ย มันมีซอมบี้อยู่ข้างหลัง โอ้ โอ้โหมันยิงกันอย่างดุเดือดมากอะ โอ้ โอ้โห ดุเดือดมาก โอเคครับ ยังไม่ตายอีก เออ
Energy is building.
โอ้
Battle of epic
ทำไมมันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ
Keep your wits about you and be ready for anything.
เอาล่ะ ซื้อคอยมา ตอนนี้เรามีอยู่แปดพันคอยฮะ เปิดทีวีทิ้งไว้นานแล้ว ต้องขยับมันก่อน โอเค เอาล่ะเดี๋ยว ผมว่าปืนพก เราไม่ควรทิ้งปืนพก เดี๋ยวนะ เราก็ใส่ปืนเพิ่มได้นี่ งั้นเดี๋ยวผมเอาลูกซองบีวายสิบห้าไปแล้วกัน เอามามา อ๋อเติมกระสุนซื้อเกาะ งั้นก็ ซื้ออะไรอีกเดียว อ่ะเติม
What is going on where you are?
โอ้ ซื้อไม่ทัน
Can't locate you
ทำไม มันผ่านไปโคตรเร็วเลย <laughs> ผ่านไปโคตรเร็วเลย ผมยังไม่ได้ซื้อปืนเลยนะ โอ้ได้หมอสละ เออ น่ากลัวมากเลย โอ้ มาแล้ว
How did you get here?
เกือบสาม
Was there a
เฮ้ย
My friend, you appear to have encountered the
เฮ้ย มีบาซูก้าอยู่ด้วย มีบาซูก้าอยู่มีบาซูก้า หยิบบาซูก้ามา
Perhaps try something with a precision more
ปูม โอ้ย
to get through that shed. Maybe a launcher. Or you could just chip away all day.
ซอมบี้ไม่สน
Reloading. Cover me.
โอ้ยหนีหนีหนี เอาบาซูก้ามา ดีบาซูก้า วันนี้ไม่ใช่บาซูก้าด้วยจรวด rocket อะ มันไปไหน ปุ้มไง โหต้านทาน ต้านทานเออเออยิงแล้วยิงแล้ว โอ้ โอ้โห มันเสก ลูกไฟฟ้ามา
Try something with a precision more
Changing mag.
to get through that shed.
เติมกระสุน
Maybe a launcher.
ยังไม่เต็มแล้วกัน
Chip away all day. You do you.
ยิงยิง เออ โอ้โห อาจจะลอง launcher อ่า launcher มาอยู่ หยิบ launcher ยิงมาเลย ใช้รีรีไปทุกอิน นี่เอ็งมานี่โอ้ มันมาหาผมมันมาหาผม โอ้ no เป็นแม็กเอ้ย จะตายแล้วโอ้ ไม่มีเกาะด้วย โอ้โหมันตายคนเดียวเลยเนาะ เขาอยู่ของผมหมด ใช้เรียวไว้โทเค็นเพื่อน ตรงจุดอ่อนมันคือตรงสีม่วงๆนะฮะ มาแล้ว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  ไม่เก็บ มีแม็กหลายแม็กฮะไม่ต้องห่วง อ๋อจะตายแล้ว ต้องมีตัวล่อหนึ่งตัวโอ้โห โอ้ย ไอ้ต้นไม้เวน โอ้ เออ เอ๊ะโอ้มันตามผม เออ มันมันกรีดร้องอยู่ เอ้ยมันมาแล้วมาแล้วไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มือเดือดมาก โอ้มันตามผมมาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตามหรือไม่ตาม ไปหาคนอื่นนู่น ผมปล่อยใคร โอ้ตามผมคนเดียว โอ้ย ไปตามคนอื่นนู่น เออ เพราะว่าถ้าถ้าจะประหยัดกระสุนต้องใช้ปืนพก ในการยิงพวกซอมบี้ ต้องใช้ปืนพกเคลียร์ซอมบี้อะ อ่ะไป ต่อ อืม โอ้ โอ้โอ้ ต้องรีบยิงฮะ กระสุนใกล้หมดละ
Changing mag. Changing mag.
โอ้ยอ๋อเหลือหนึ่งกระสุนหมดโอ้ย กระสุนหมด กล่องกระสุน อยู่นี่เออเติมละ มือขวากดยิง ตามใครมันตามใคร
Changing mag.
โหมาเสกใครด้วย
Reloading. Cover. I'm hurt.
อืม ยิงยิงยิง โหมันปล่อยหนามมาด้วย งั้นก็เวรกรรมดิ โอ้โหลูกลูกไฟวิญญาณ
Cover me. Reloading.
เออ เออตายแล้ว yes Woo! Finally ชนะแล้วฮะ เออ เออเกมนี้ไม่ค่อยนานเหมือน Battle Royale ฮะ โอ้ย ได้ปืนมาเพิ่มด้วยวะ โอ้โอ้ นี่นะครับผม อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ผมนะครับผม